นี่นะครับ สี่ตัว มีแค่สี่ตัว ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาวางลอบดักปลาเนาะ เขาเรียกลอบดักปลา ดักปลาดักกุ้งครับในบ่อ เปลี่ยนแนวสักหน่อยวันนี้ เปลี่ยนแนวหา ไปวางกับดักก็ไปไม่ได้ครับ ฝนตกทั้งวัน ต้องหากินทางน้ำดูเนาะ ว่ามันจะได้กินไหม ไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้ครับทุกคน แล้วผมก็จะเอาอะไรปิดไว้เนาะ กันเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันสั่นๆ เพราะว่าฝนมันก็ตกแรงครับ ถ่ายลำบากครับ ตอนนี้ผมก็จะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ตกแรงมากครับ ตอนนี้ฝนครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาหญ้าเอาอะไรคลุมไว้เนาะ ตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ครับ ก็สวัสดียามเช้าอีกนะครับ วันนี้ก็จะพาพยายามลอบดักปลาของเราเนาะ ว่ามันจะติดไหม ไปครับ ไปลุ้นกัน เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนครับ ไป เดินทาง เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะ ว่ามันจะติดให้ไหม ว่าจะมีปลาเข้าไหม สระนี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่ได้ปล่อยปลา แต่จะเป็นปลาที่มันขึ้นมาเองนะ ไปลุ้นด้วยกันเลยครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ โอ้ ติดอยู่ครับทุกคน นี่ อ้าว ดูตัวนี้ครับ โอ้ ขาดหมดครับ โอ้ย อันนี้ไม่ติดครับ ไปครับ ลุ้นอันนี้กัน ติดไหมเนาะ <laughs> ไม่ติดเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นปลากันนะ ว่าจะได้สักกี่ตัว โอ้ โอ้ ได้สี่ตัวครับ นี่นะครับ อันนี้กุ้งก็ไม่มีครับ ไม่มีกุ้งครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นลอบดักกุ้งเนาะ เพราะว่าปลามันเข้าไม่ได้ครับ ปลามันเข้าไม่ได้ มันก็เลยเข้าได้แต่กุ้ง แต่กุ้งนี่มันไม่มีครับ ก็เลยไม่ได้นะ แต่ตัวนี้ได้สี่ตัวครับ ได้กับข้าว วันนี้ก็ได้กับข้าว ได้ปลาสี่ตัวครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านนะ ว่าไปถึงบ้านแล้วจะเอาออกให้ดูเนาะ ว่ามันจะได้กี่ตัวกันแน่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการหากินแบบบ้านๆ เนาะ ไม่รู้จะไปหาอะไรครับ เพราะว่าฝนมันก็ตกแรงด้วย เมื่อวานก็ตกทั้งวัน เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนครับ ไปวางกับดักก็ไปไม่ได้ ก็เลยต้องมาหากินทางน้ำดูเนาะ <laughs> มาครับ กลับบ้านกันครับ นี่นะครับ เอา สี่ตัว มีแค่สี่ตัว ครับ ปูหนึ่งตัว <laughs> ประมาณนี้ครับ สี่ตัวครับ เอาขังไว้ก่อนนะ ขังไว้ก่อน วันนี้หากับข้าวตอนเช้าก็ได้ปลามาสี่ตัวครับ มา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ